เลือกตั้งทั้งทีเลือกคนดีไปเข้าสภา วันที่สิบสี่พฤษภาเชิญท่านมาใช้สิทธิ์ของเรา จะเลือกเบอร์ไหนพรรคอะไรก็ให้คิดเอา อย่าให้คนอื่นเขา เอาสิทธิ์เราไปหนา เลือกตั้งผ่านมาวันเวลานั้นเป็นบทเรียน เขาเล่นการเมืองนั้นเหมือน ลงละครอยู่ในสภา ทั้งย้ายเปลี่ยนขั้วทั้งขายตัวเข้าออกไปมา เมื่อก่อนเคยชี้หน้าด่าแต่วันนี้มาเป็นหมารับใช้ บัตรสีม่วง เลือกคนที่เรารัก สีเขียวเลือกพรรค ที่เราคิดว่าใช่ ดูอุดมการณ์ประสบการณ์และนโยบาย สิทธิ์เราอย่าเอาไปขาย ให้พวกหัวคะแนน สิบสี่พฤษภาเชิญท่านมาใช้สิทธิ์ออกเสียง เลือกพรรคเลือกนักการเมือง คนดีที่ลงพื้นที่เหนียวแน่น แก้ไขปัญหา พัฒนาไม่หวังสิ่งตอบแทนพร้อมใจไปลงคะแนนเลือกคนดีนี้เข้าสภา ซื่อสัตย์โปร่งใสพึ่งพาได้ให้ความสำคัญ ไม่โกงกินและคอรับชั่นเรามาช่วยกัน ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ